ค่ะ คลิปนี้สิพามาเจออะไรคันๆ <laughs> ค่ะ ลุยป่าหมากตำแยค่ะมื้อนี้ นั่นนะ พี่สาวกำลังเอาหน่วยอยู่ค่ะ ข้ามคลองนี่ค่ะเนี่ย คนละคลอง ข้ามไปบ่ได้ฮะ หลายเลยค่ะ ผู้ใดอยากได้ความคันมาพี้เด้อ มันคันจริงๆ น่ะ <laughs> เอาหลายเลยค่ะ กล้าไปใกล้ค่ะ ย้าน ย้านผู้ใด อยู่เทิงต้นไม้แม่นบ่เจ๊ แม่น ฮะ แม่นอยู่ เขาหาเหง้ามันหาโคนมัน หาโคน เอ้ย มันน่าจะอยู่ต้นพุ้นเนี่ยนะ ต้นที่ต้นไม้ใหญ่พุ้นนะ เจ๊ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คันๆ มันๆ เด้อ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากพ้อความมัน นี่ฟ้ามันหล่น ฟ้าหล่นนี่ ฟ้าหล่น เอ้ย ไปฮอดพุ้นดิเนี่ย โอ้ ฝากจักพวงนะ <laughs> มีบ่ ถ้าคุณมีอีกบ่ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ ไปตามไปเบิ่ง อยากพวงบ่ค่ะ ผู้ใดอยากได้ นะคะ คุณน่ะ ป่าแบบ ป่าหมากตำแย หมามุ่ยค่ะ หมามุ่ย ผู้ใดอยากได้มาเด้อ เอาหมากม่วงไปด้วยบ่แย่ นกหมากม่วงไปด้วย บ่ เอาหมากม่วง เรากำลังแกะอยู่ค่ะ เอาฝากจักพวงแน่ เห็นแต่เพิ่นว่า บ่เคยได้สัมผัส ว่ามันมันแค่ไหน มันคันแล้วมันมันแค่ไหน ตัดเทื่อนึงแล้วบ่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งใกล้ๆ ไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ ต้นมันคืองามแบบนี้ ไปเบิ่งทางคุณ ไปเบิ่งทางคุณเลย มาค่ะ ไปเบิ่ง ตามไปเบิ่งแนวคันๆ มันๆ อยู่ไหมนะคะ นะคะ ตามไปดู มีอะไรข้างรั้ว โอ้ คิดยากจังเนาะ ไปยากขนาดนี้ค่ะ น้ำพร้อม จับถึงใบเป็นยังบ่นี่ เด้ โอ้ยวันนี้ได้จะเอาเป็นเขามาไปนี่ครับ นี่ค่ะเคลื่อนเลย ใส่เห็นอันนั้นไปเห็นนั่นเหงามันไป โอ้นี่ โอ้โหพี่น้องค่ะ ยันได้น้อยยันได้น้อยยันเอาหมากับมาน้ำเอาขอดีเท่า แม่หน่วยบักหลายด้วยค่ะน่ะผู้ไม่ได้เดินทั่วขอค่ะทั่วขอ โอ้เป็นจะต้มแซ่บแต่ข้าววะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะคุณดอกบักหลาย สั่งจองได้ด่วนเลย ฮะ ว้ายบักหลายนะ โอ้ย ถือได้ปะนี่ สัมผัสได้ไหม เป็นแต่หน่วยมาไปมาเป็นมั้ ฮะ โอ้ยค่ะ มาเด้อมาเด้อค่ะคุณใดอยากได้พันธุ์ค่ะแจกฟรีค่ะ แจกฟรีแจกฟรี มันคือบอกทั่วขอยดีนี่ล่ะ ทำไมคิดได้เยอะบ่ ยาโดบค่ะยาโดบมาเด้อ <laughs> เพื่อนอยากได้ เห็นไหมเนี่ยเห็นเครื่องข้างล่างไหมเนี่ย
ฉันขออยู่หม่องนี้
นี่เครื่องนะคะ ทำมันปวดหลายด้วยนะ อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ เดี๋ยวนะ ค่ะมือทางนี้เนาะค่ะเนาะ มือจะขั้นๆค่ะ หมามุ้ยข้างๆในราคาเนี่ย นี่เครื่องนะคะเครื่องมาค่ะนี่มาใบค่ะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย หมามุ้ยนะคะ หน่วยนะคะหน่วย โอ้ย ด้วยค่ะหน่วยหน่อยกับมี่ค่ะ มาหลายนะ มีใครต้องการไหมเนี่ย โมโหเนาะคุณค่ะเห็นว่าเพิ่งต้นไม้นะ สยองแท้ เสียวที่สุดเลย ไปเขาใกล้กันนี่นะ มาเล่นนี่นะ ภาษาตัดถึงมาเห็น นี่นะ